สวัสดีครับอยู่กับแฮ็คครัวเถื่อนบึงนคร อีกเช่นเดิมนะครับ นะครับวันนี้อยู่งาน หว่านข้าวปั่นข้าวนะครับนะครับอยู่กับหนุ่มจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีเหมือนเดิมนะครับทีมงาน เสี่ยสมหมานะครับ สรรพคุณก็ไม่ต้องพูดแล้วพี่น้อง พูดหลายรอบแล้วนะครับ ครับ สีไร่นะครับนาเสียเนาครับเสียเนา จัดไปให้เสียครับวันนี้ วันนี้ทีมงานหว่านก็ได้ยี่สิบสองไร่นะครับ หนุ่มจอห์นเดียร์ก็ได้ยี่สิบสองนะครับเท่ากันนะครับ เดี๋ยวลุยพรุ่งนี้ต่ออีกประมาณสี่สิบไร่นะครับ สบายสบายครับ ดินก็จะเปียกๆหน่อยนะครับพี่น้อง ดินเปียกยากก็เยอะธรรมดาครับ สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับห้าโมงกว่าๆ สวัสดีไปทาง เอฟ ซี หนุ่มจอห์นเดียร์ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเสี่ยขาใหญ่นะครับ มือสองครับมือสอง หญ้าเยอะก็ปั่นหลายๆรอบหน่อยครับ ปั่นเกียร์ เอ ซี นะครับเกียร์ ซี นี่แหละครับ รวดเร็วทันใจครับ ช่วงนี้งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งเริ่มเปิดฤดูกาลได้สองวัน ก็ แกะมาสามปีนะครับหนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบกว่าชั่วโมงนะครับ นี่ครับ จอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีนะครับ ห้าสิบแรงม้าครับ นี่ครับ คนขับคนขับหิวแล้วคนขับหิวเบียร์ครับคนขับ โอ้ยดินสวยมากเลยครับกำลังพอดีเลยครับพี่น้อง สี่ไร่นะครับ ได้สองร้อยห้าสิบครับ หญ้าค่อนข้างจะเยอะนะครับพี่น้อง พี่จ้า จ้า เฮ้ยนี่ ปั่นได้สวยครับเสี่ยขาใหญ่นะครับจัดให้โหดเลยครับ นะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับการปั่นครับไม่เหมือนกันครับพี่น้อง
คือเลยตุ่มตุ่มรถตู้ตัวบาท ฟาร์มฟาร์ม
คนขับคนขับระเวยแล้วครับคนขับระเวยแล้ว
ทำไมไอ้มวยเว้ย
คนขับระเวยแล้วครับ
อีซอยซอยสยาม ซอยสยามต้องเบอร์
เอาเลย ฮะ นัวซอนตรงตรง
เอาเลยบ่
เฮ้ยเราแต่เราเตอ
มันต้องเรียกก่อน
กินน้ำลำไยครับ
ย่องมาแทนย่องมะนาว
เฮ้ย ครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าชั่วโมงครับ สามปีนะครับก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ แฟนคลับแฟนคลับมาครับแฟนคลับ เหลือหนึ่งนานะครับ
ตัวติดตัวติด มาเนี่ยต้องหลัง เออลึกลึกได้นั่นเจ๊ให้มัน ยอดอะไรลึกเลยโอ้ยเจ๊จบ
เอ้ยคุณโก้ยังคุณโก้ยัง
เอ้ยถึงนึกว่าอยากกินอะไร
เรื่องพาตึงรัง
เออไม่เดี๋ยว
เพี้ยนให้ทันไฟเพี้ยนมาถึงที่มัวเป็น เจ้าพี่ว่าใครนะ ไปไปเราพี่ เราเลยเราเลยปลอดภัยรถใหม่ มาเลยเหรอ อันนี้บุญเรียนเนาะ
ไปเลยครับไปเลยครับเหลือนาเดียวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดู หนุ่มจอนเล่นโคลนครับวันนี้ นาสุดท้ายนะครับ เนี่ยฝั่งนู้นมีแต่โคลนนะครับพี่น้อง เล่นโคลนครับเล่นโคลนครับพี่น้องวันนี้เล่นโคลนครับ เล่นโคลนครับมาดูเล่นโคลนนะพี่น้อง โอ้ยไปกล้าเดินไปครับพี่น้องมีแต่โคลนเลย ทีมงานเราได้ทุกสถานการณ์นะฮะ ประสบการณ์มากกว่าสิบปีนะฮะเสี่ยขาใหญ่ฮะตามความนะ ไปทำอะไรเนี่ยฮะ เอ้ย วันนี้เล่นโคลนหนึ่งวันนะครับพี่น้อง ของนาขอมาเราจัดให้ครับ วันนี้เร็ว ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแฮ็คครัวเถื่อนบึงนครด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้า จะไปที่ไหนอย่างไรก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมกันนะครับพี่น้อง ก็ได้เวลาแล้วครับวันนี้ ไปเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม